ดสเอทั้งโรงเรียนทั้งชั้นมี75คนก็ชอบเราไปแล้ว73แป๊บหนึ่งนะส่งดีบีแป๊บ จะลองอ่านแป๊บนึงนะไข่นะยิ้มก่อนอ่านตาหวานก่อนเปิดยิ้มเสียเถิดแล้วไปเกิดใหม่อีกผิดสอบมั้งเนี่ย คนที่ผมรักก่อนอื่นถ้าผมมีโอกาสผมจะบวชให้คุณผมยอมรับตามตรงว่าผมประทับใจตัวคุณมากคุณไม่เหมือนมนุษย์เธอเป็นมนุษย์ที่สวยงามมาก ฉันคิดนะว่าบ้านเธอต้อนหวนฟ้าเพราะเธอคือก้อนเมฆเลือดไม่สามารถจะสูบฉีดเข้าหัวใจฉันได้เพราะในหัวใจฉันมีแต่คุณคุณเป็นดังแรงเสียดทานในใจ เป็นตัวคูณร่วมน้อยที่ผมเฝ้าคอยจะร่วมหาร,ร่วมมากคุณครับ <S <S ถ้าคุณไม่รังเกียจผมอยากจะขอยกกำลังสองหัวใจไปให้คุณถึงแม้ความรักไม่ใช่สมการที่มีเลขหารลงตัวแต่ผมจะรักคุณเท่าอินฟินิตี้ทอดใจดูนี้ ทายนี้ผมขอคุณพระศราาาีรัตนไตสาหลักเมืองท,ท,ทุกจังหวัดจงดวงดาให้คุณมีแต่ความสุขมีสุภาพแข็งแรงรักนะลงชื่อป้าทางชาย